คลิปนี้นะครับต้องห้ามพลาดกันนะครับกับรถ Mercedes-Benz CLS ห้าสิบสาม นะครับกับงบประมาณเพียงแค่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของรถคันนี้แน่นอนนะครับกับตัวรถคันนี้นะครับต้องบอกว่าโดดเด่นหลาย ๆ อย่างเลยไม่ว่าจะเป็นปีรถนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับแล้วเลขไมล์ก็วิ่งน้อยมากนะครับเพียงแค่ สามหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเองแล้วที่สำคัญนะครับยังมาพร้อมด้วยสีเทาตัวใหม่เลยนะครับสีนี้ต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับเป็นสีเทา Graphite Grey นะครับตัวนี้ให้ความสวยงามเรียบหรูดูสปอร์ตแล้วก็ดูแพงด้วยนะครับ part ชุดแต่งรอบคันนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมด้วย part ชุดแต่ง AMG Sport Package รอบคันเลยนะครับแล้วยังมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ AMG เบนซิน สามพัน Bi-Turbo วี หก นะครับให้กำลังแรงม้าถึง สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้านะครับคุณลูกค้าท่านใดที่ชอบในเรื่องของ performance ในเรื่องของอัตราการเร่งดีๆนะครับรุ่นนี้ต้องห้ามพลาดกันนะครับในส่วนของไฟหน้า CLS ห้าสิบสาม บอกว่าสวยงามเพราะการดีไซน์เห็นไหมครับจะมีความสปอร์ตความล้ำเลยฟังก์ชันการใช้งานของไฟหน้าตัวนี้เป็นแบบ multi-beam นะครับในส่วนของลายล้อนะครับตัวนี้ก็เป็นล้อลายพิเศษเฉพาะตัว CLS ห้าสิบสาม เท่านั้นเลยนะครับเป็นสี Bi-Color นะครับ AMG ให้ไซส์ขนาดถึง ยี่สิบ นิ้วเลยนะครับพร้อมด้วยคาลิปเปอร์เบรกนะครับตัวนี้เป็นสีแดงพร้อมด้วยโลโก้ AMG นะครับมาพร้อมด้วยระบบการขับเคลื่อนแบบ โฟร์เมติก นะครับหรือการขับเคลื่อนแบบสี่ล้อนั่นเองนะครับนอกเหนือจากตัวชุดแต่งที่เป็น AMG Sport Package แล้วนะครับสำหรับตัว CLS ห้าสิบสาม นะครับก็จะมาพร้อมด้วยชุดแต่งนะครับเป็น Black Edition นะครับต่างๆหูกระจกมองข้างเนี่ยครับจะเป็นสีดำนะครับคิ้วขอบประตูต่างๆ ปกตินะครับสำหรับตัว CLS ทั่วไปจะเป็นสีโครเมียมนะครับแต่ว่าสำหรับตัวพิเศษอย่าง CLS ห้าสิบสาม เนี่ยจะเป็น Black Edition มาหมดเลยนะครับเป็นแบบสีดำนะครับประตูเป็นระบบ Keyless Go Package นะครับพกกุญแจที่ตัวนะครับล็อกรถเปิดรถเนี่ยไม่ต้องใช้กุญแจเลยแล้วก็โดดเด่นด้วยตัวกระจกรถนะครับตัวนี้เป็นแบบ frameless ด้วยนะครับหลังคาตัวนี้มาพร้อมด้วยหลังคาแบบ Sunroof นะครับมามาดูในส่วนของการดีไซน์ของ CLS นะครับเป็นรถซีดานนะครับแต่เป็นรถซีดานทรงสปอร์ตคูเป้นะครับเห็นไหมครับทรวดทรงสวยงามนะครับตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างยันถึงด้านท้ายเลยนะครับด้านท้ายนะครับก็มาพร้อมด้วยปลายท่อคู่นะครับแล้วก็ฟังก์ชันของปลายท่อคู่นะครับคันนี้นะครับในกรณีที่เราปรับเปลี่ยนเป็นโหมดที่เป็นโหมด Sport Plus ตัวท่อนะครับจะมีฟังก์ชันในเรื่องของตัว Sport Exhaust ด้วยนะครับไฟท้ายนะครับก็สวยงามไม่แพ้จากด้านหน้าเลยนะครับด้านท้ายในส่วนของฝากระโปรงด้านท้ายนะครับก็เป็นฝาแบบเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับพร้อมด้วยระบบ hands-free นะครับแล้วก็มีการตกแต่งตัวสปอยเลอร์ ducktail ออกมาจากโรงงานเลยนะครับนี่ลองดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกันห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายของ CLS ห้าสิบสาม นะครับก็เป็นแน่นอนครับพอเป็นรถซีดานนะครับความจุหรือความลึกนะครับของตัวห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยกว้างขวางแน่นอนนะครับกระเป๋าเดินทาง สามถึงสี่ ใบเนี่ยใส่ได้แบบสบายๆเลยนะครับไอ้ว่าตัวรถคันนี้นะครับไม่อยากให้พลาดกันเลยนะครับกับงบประมาณไม่ถึง สาม ล้านบาท แต่คุณลูกค้าได้ Mercedes-Benz CLS ห้าสิบสาม AMG คันนี้ไปใช้แน่นอนนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถคันนี้นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือสนใจรถคันอื่นของทาง BENZ ของเรานะครับสามารถเข้าไปรับชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกกันแบบจุใจกันกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันเลยนะครับมาดูในส่วนของห้องโดยสารภายในกันบ้างนะครับนี่ครับดูครับดูชุดคอนโซลใหญ่ สวยงามมีไฟ Ambient Light ด้วยนะครับ เปลี่ยนได้ถึง หกสิบสี่ โทนสีนะครับสำหรับเบาะคู่หน้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบาะพิเศษเลย ตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะ Memory Package นะครับ บันทึกตำแหน่งของผู้ขับขี่และคนนั่งได้ สาม ตำแหน่งนะครับ และยังมาพร้อมด้วยความนุ่มนวลของหนังนะที่เป็นหนัง Nappa นะครับผสมด้วย Alcantara เพิ่มความสปอร์ตด้วยด้ายแดงและก็ตัว belt สีแดงนะครับ ตัวเบาะตัวนี้ก็เป็นเบาะทรงพิเศษนะครับ เฉพาะรุ่น เอ เอ็ม จี เท่านั้นเลยนะครับ เบาะตัวนี้ความพิเศษคือนั่งกระชับนุ่มนั่งสบายนะครับ ชุดคอนโซลนะครับก็ตกแต่งด้วยคาร์บอน Kevlar นะครับ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ Wide Screen Cockpit เลยนะครับ เป็นหน้าจอขนาดใหญ่เลย รองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto ก็ได้นะครับ หน้าจอหลักในเรื่องของตัวฝั่งคนขับนะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยน display ของตัวรูปแบบได้นะครับ มีสปอร์ต มีคลาสสิก มี progressive ก็คุณลูกค้าก็สามารถปรับแต่งหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยตามความต้องการของคุณลูกค้าได้เลยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย เอ เอ็ม จี นี่ครับโลโก้สวยงามนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฟังก์ชันต่างๆ นอกเหนือจากกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Blind Spot ด้วย แล้วก็มาพร้อมด้วยระบบ Adaptive Parking Pilot นะครับ หรือระบบถอยจอดอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เวลาเราปรับเปลี่ยนโหมดที่เป็นโหมด Comfort นะครับ ตัวโช้คเนี่ยตรงนี้นะครับจะมีการปรับอัตโนมัติให้เลย จะเพิ่มความ soft ความนุ่มนวลมากขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ จะมีไฟติดขึ้นมา หนึ่ง ดวงนะครับ ตัวนี้จะเพิ่มความหนึบของตัวโช้คอ่ะมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าผมเปลี่ยนเป็นโหมด Sport Plus สิ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงคือ หนึ่ง เลยเสียงท่อนะครับ ตัว Sport Exhaust จะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นพร้อมกับตัวโช้คนะครับ เห็นไหมครับ จะขึ้นเป็น สอง ดวงเลย จะมีความหนึบมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพื่อให้เรา control รถกับความเร็วเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะครับ ตัวโช้คก็จะหนึบมากขึ้น แล้วเข้าโค้งต่างๆเนี่ยในระบบขับเคลื่อนแบบสี่ล้อเนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดแน่นอนนะครับนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับหลังคาที่เป็น Sunroof ก็เปิดปิดระบบไฟฟ้าได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ มาในส่วนของเบาะด้านหลังกันบ้างนะครับ ก็นั่ง สาม คนนั่งได้แต่เอาสบายคือนั่ง สอง คนนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับก็กว้างเห็นไหมครับตัว legroom headroom ก็เหลือนะครับสำหรับรถสไตล์คูเป้แบบนี้ปกติถ้ารถสไตล์คูเป้เนี่ยลูกค้าบางท่านจะมองว่ากลัวหลังคาด้านหลังจะนั่งไม่ได้จะเตี้ยนี่ครับลองดู ศีรษะผมเหลือเลย นั่งสบายแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าตัวรถนะครับรุ่นนี้ Mercedes-Benz ซี แอล เอส ห้าสิบสาม คันนี้นะครับกับงบประมาณ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับไม่อยากให้พลาดคันนี้กันเลยนะครับเพราะว่าได้สีเทาพิเศษด้วยนะครับเป็นสีเทา Graphite Grey ปีรถก็ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็เลขไมล์คันนี้นะครับวิ่งน้อยมากนะครับเพียงแค่ สามหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถคันนี้นะครับต้องรีบๆกันนะครับกับงบประมาณเพียงแค่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับคุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของรถ Mercedes-Benz ซี แอล เอส ห้าสิบสาม คันนี้เลยครับผมจัดกันไปเลยนะครับ กับงบประมาณไม่ถึง สาม ล้านบาทนะครับ กับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส ห้าสิบสาม เอ เอ็ม จี คันนี้นะครับ มาที่ Benz เอ็น เค ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้ สวัสดีครับ